อะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ หนูชื่อเด็กหญิงนูรูลฮานีฟาน เจ๊ะมะ เลขที่ 9 วันนี้หนูจะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน เราจะเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เป็นดาวดวงใหญ่ที่เปล่งแสงสว่างให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ บนโลกได้อย่างชัดเจน เรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์ในเวลากลางคืน แต่มองเห็นดวงจันทร์เป็นดาวดวงใหญ่บนท้องฟ้าตอนกลางคืน ยามเช้า
ตรู่
เช้าตรู่ของทุกๆ วัน เราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทาง
ขอบ
ทางขอบฟ้า ทิศตะวันออก และเคลื่อนที่ขึ้นไปบนท้องฟ้าจนอยู่สูงที่สุดตรงศีรษะของเราในเวลาเที่ยงวัน เมื่อเวลาช่วงบ่ายผ่านไป ดวงอาทิตย์จะค่อยๆ เคลื่อนที่ลด
ไป
ลง
ต่ำลงไป
ลดต่ำลงไปจนสุดขอบฟ้า ทางทิศตะวันตก วัสสลาม